ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนนะครับผมมาพบมาพ้อกับอันคนขายรถบางสะพานนะครับผม ช่วงนี้ก็ห่างหาย กันนานจักหน่อยนะครับผมนะครับก็เพราะว่าติดภารกิจนะครับยุ่งกับการย้ายร้านใหม่อยู่นะครับผม <laughs> ยุ่งยากหลาย <laughs> หลายด้านหลายทางทั้งที่เฮ็ดทั้งรถทั้งที่เปิดร้าน มามีไหม นะครับ แต่ก็ยังเฮ็ดอยู่คือเก่านะครับ พี่น้องเฮ็ดอยู่คือเก่า พยายามที่เฮ็ดไปเรื่อยแต่มันก็ช้าจักหน่อย นะครับอันนี้ก็เป็น เบนซ์นะครับผม C220 นะครับผมสวยนะครับผมปี2538หรือว่าปี95ทะเบียนสวยพร้อมนะครับผมสห3188นะครับผม แต่ว่ารู้สึกว่าเขาจองไว้กำลัง ตามหาเจ้าของอยู่ถ้าจังไหนจะเปลี่ยนแปลงจังไหนก็สิ แจ้งอีกทีนะครับรถสวยครับผม เขาจองส่งสมุทรปราการตอนนี้ก็อยู่เมืองเนี่ย เมืองเก่าสมุทรปราการนะครับพี่น้องนี่นะ มากับทีมงานเฮ็ดหัวให้กันดู <laughs> หัวยุ่ง สภาพใดสภาพนั้นสภาพก็ตามนี้ครับ ถ่าย ไปคร่าวๆเพื่อมันหลุดจองครับผมอันนี้มันจองไว้อยู่ อำนวยเก็บรายละเอียดแล้วก็ ทำการจัดส่งเลยทีเดียวนะครับผมลูกค้าเบิ่นกระถามาโดดเนาะ ก็ขอบคุณนะผู้ที่ติดตามครับผม ไม่ต้องห่วงก็ถือว่าเบนซ์สุดยอดทรงงามนะครับผมก็ชอบเหมือนกัน ในราคานี้ผมเปิดไว้60,000 6
แสน
เอ้ย <laughs> ขายแต่รถหลักหมื่นหลายมันก็หลงเนี่ยพี่น้อง <laughs>
เอาเมื่อนไปซื้อไว้เอง
โอ้ย163,000มารับเอง166,000ไปส่งให้นะครับผม นะครับ ดอกยางไม่ไหมครับแม็กเดิมๆนะครับผม ดอกยางไม่ไหมแม็กเดิมๆนะครับผม แม็กเบนเดิมๆเลย ขอบเมียง แจ่มเลยครับไม่ต้องไปเก็บเมียงสีเงาเหลี่ยมดีครับผม สีบอลทองนะสีแบบ
เอ๋ยแม่เนี่ย
สีคนรวยนะผู้ดี บอกได้เลยว่าตำรวจขี่ผ่านด่านผ่านตลอดไม่เคยควักนะครับผม ตั้งพัดซื้อรถ เบนซ์ <laughs> มานี่ไม่เคยโดนตำรวจควัก <laughs> มันเป็นแบบว่ารถราศีนะครับผมรถสร้างบารมีนะครับผมนี่ตัวนี้ สำคัญเลยตัวนี้ ขยับได้นะครับผมขยับได้นะครับ ขยับได้นะครับผม เบนซ์ ไว้ทะเบียนกับงามครับ1388นี่ นะครับ ตาหวานตาโต 4220 เครื่องเดิมนะครับผม อันนี้เป็น2002นะครับภาษีบ่ทันได้ขาด นะครับ
แล้วกินอันนี้แม่กินชาไหมลูก
พูดอะ19ตุลา62
มาเร็ว
19ตุลา62นะครับ โอ้เป็นขังอยู่หลวงพงหลวงพ่อโอ้หลาย หลายสำนัก เนี่ยผมมักตรงปัดน้ำฝนเนี่ยขาใหญ่เลย อันที่เรา กวาดเรียบนะครับผมน้ำฝน เกลี้ยงตับนะครับผมเวลาทำงานมันสิโยกขึ้นโยกลงนะครับ ที่ปัดน้ำฝนนะ โยกขึ้นโยกลงมันสามารถกวาดได้เรียบนะครับฟิล์มอย่างดีนะครับผม ฟิล์ม ติดฟิล์มสวยงามครับผม ผมว่าถือว่าถูกนะครับผมว่าส่วนมาก ผมเรียนในเต็นท์เนี่ย200,000 กว่าบาท 300,000 ก็ยังมีนะครับรุ่นนี้ ที่ผมเอามาก็เพราะว่ามันแพงนี่แหละ นี่แหละคันแรกที่ผมเอามานะครับผม คันแรกที่ผมเอามา นี่เลย ว่าผมไม่พอของดีแล้วก็มันถูกผมก็ว่าโอเคเนี่ยแถบมันนะ แจ่มๆอยู่เลยเนี่ย นะครับ จัดว่าแจ่มนะครับสภาพนี่ราคานี่นะครับผม ผู้ใดตำนี้ไรก็ ผ่านไปนะครับผม แต่ว่าได้ซ้ำนี่ผมก็ถือว่าโอเคนะผมขี่เอามาจากขอนแก่นนะครับผมไม่ต้องถามว่าแลนไกลได้ปะ จากขอนแก่นนะครับเกือบ1,000 โลแล้วเอามาส่งอีก แลน ผมขับเองอ่ะ1,000 กว่าโลแล้วตอนนี้ ครับดอกยางล้ำลึกนะครับผม แม็กเดิมนะเบนซ์ตาเบนซ์ หัวจุก สีเขียวนะครับ สภาพภายนอกโอเคครับไม่ต้องไปเห็นหยังสวยงามครับผม สภาพตามนี้เลย เส้นเหลี่ยมยังก็คมๆอยู่นะครับผม นะครับขอบเหลี่ยม นะครับคม ตัวนี้ต้องใส่รีโมทปลดล็อกเอาได้เนี่ยครับ ตัวถัง <laughs> ระบบมันแน่นอน เนี่ยนี่กุญแจมัน ผมไปเฮ็ดรีโมทมานะครับผมตอนแรกผมใส่บ่ได้ผมไปเฮ็ดมา นี่รีโมทเสริม นะครับ ไปเบิ่งภายในกัน ภายนอกบ่ต้องเก็บ ไป เบิ่งภายในกัน เตรียมที่นงที่นอนมาพร้อมเนี่ย ตัวนี้ต้องกด รีโมทก่อนนะครับเปิดฝาท้ายใส่ กดรีโมทปลดล็อก กระเป๋าอยู่ข้างหลัง เนี่ยเปิด รอบคันก่อน เปิดรอบคันเลย สวยงามเลยทีเดียว ไม่ต้องห่วงแต่จัดว่าเบนซ์เนี่ยไม่ต้องห่วงแถบนี่เป็น ลายไม้ไปเลยครับผมคอนโซล ลายไม้ แผงประตูเป็นหนัง นะครับ ตามนี้เลยไปเร็วจังหน่อย นี่แผงประตูหลัง ถือว่าสุดยอด เบาะก็เป็นเบาะนงเบาะหนังเบิดนะครับผม เบาะหนังเบิดอันนี้เป็นผ้าลูกกับขวดนมนี่ผ้าห่มนอนแอร์มันหนาวมันต้องใส่ผ้าห่มนี่ยังไม่ได้เว้าเล่นนี่ผ้าห่มไม่ลีครับเตรียมมานี่มันหนาว <laughs> แอร์นี่บ่ต้องห่วงบ่เคยเปิดห้องเกียร์ซีเดียว นะครับผม นะครับข้างลงข้างหลังไฟหลัง เพดานขาวสะอาดนะครับผม ก็ตามนี้นะครับผมก็ ราคาแสนกว่าบาทเนี่ยผมว่าคุ้มมากผม ที่ผมเอามาเพราะว่ามันยัง ว่าส่วนมากในเต็นท์200,000กว่าหรือว่าแสนปลายๆนะครับสภาพมันขี้ไล่เลย ผมก็ยังบ่กล้าเอามา เบาะนี่ปรับได้8ระดับ10ระดับเลยเบาะนี่ตัวปรับเบาะมัน นี่เลยผมสิปรับให้ มันต้องหมุนกุญแจก่อน หมุนกุญแจนะ มันต้องเปิดมันต้องสตาร์ทหมุนซื่อ หมุนซื่อมันก็ติดแล้ว ได้ทั้งสองเบาะนะครับเบาะไฟฟ้า10ระดับ นั่นนะครับ นี่ เลื่อนเขา ปุ่มมันอยู่พี่ เลื่อนลง อันนี้ เอ็นขึ้น นะครับ เอ็นลง นะครับ ตัวหัวร่องเบาะนี่ยกขึ้นยกลง ตัวนี้ น้อย ยกขึ้น ยกลงนะครับยกขึ้น มันจะค่อยๆขึ้นนะครับผมตัวนี้ ได้เบิดนะครับผม ยกขึ้น ข้างคุณปรับเหมือนกันนะ เอาเจ้า เลื่อนเข้าเลื่อนออก ใส่งานในปกติ เลื่อนลง เอ็นขึ้นเอ็นลง เป็นไงแกมแม่นบ่ลุย จัดว่าแจ่มเลย ที่เดียวประมาณนี้ นะครับกระจกไฟฟ้า4บานใส่ได้ครบ ได้บานข้างหลังนี่ ปุ่มนี่ต้องเอาใส่ปุ่มนี่นะครับมันอยู่พี่นะครับปุ่มใส่ได้ครบเบอร์สุปุ่มนะครับผมกระจกไฟฟ้าอยู่นี่ ลายมงลายใหม่นะครับคอนโซลสวยงามเลยทีเดียวนะครับผม มีปีนะครับเครื่องเล่นเป็นซีดีนะครับวิทยุ MP3 นะครับผม ตัวแอร์ปุ่มตัวนี้มันจะหาย ผู้ใดบ่ซีเรียสก็โอเคนะครับผมผู้ใดซีเรียสก็ผ่านไปรถหาป้ายแดงไปเลยครับ <laughs> แล่นได้240,000นะครับผม อยู่กล้องมันอาจสิเลี้ยวบ่เห็นครับผม นะมันสิมืด ตรงนี้เป็น ลายใหม่นะครับผมยาวไปเลยนะครับผมสวยครับ คอนโซลสวยนะครับ163,000นี่ถือว่าถูก ที่ผมเป็น200,000กว่าบาท ลองเบิ้งลองหาเบิ้งนะครับผมแต่สภาพแบบนี้ นะครับ ไปเบิ้งเครื่อง เดี๋ยว เบิ่งหน่อยหมองเก็บของ จุดบุหรี่ใส่ได้นะครับผมต่อเสียบชาร์จโทรศัพท์ได้สบายเลย เกียร์ออโต้งามครับผม เกียร์ ปรับกระจก นะครับ อันนี้ปรับกระจกข้างมองข้างใส่ได้นะครับผมแต่ลม นะครับ เดี๋ยวท่านได้หมุน แต่ลม นะครับ นี่ หมุนกุญแจนี่ขึ้นปั๊บเบิดเลย เรือนไม้ใส่ได้เบิดนะครับผมเข็มทุก เข็มนี่ใส่ได้เบิดทุกเข็มนะครับผมพี่น้อง ใส่ได้เบิดทุกเข็ม โอ้แต่พวงมาลัยก็งามแล้วกินขาดนี่ไฟตรงนี้เพดานนี่สวยงามครับ อันนี้ไฟข้างหลัง ไฟข้างหลังติด เพดานก็สวยงาม สะอาดสะอ้านดี นะครับ ราคา 160,000นี่ชี้ปันเนอะ เจ้าใหญ่ๆโตเลยนี่ <laughs> นี่เก็บของหลายครับ นี่ ผมเก็บของถุงกว้างนะครับ สุดยอดครับผม นั่นมียังมีคู่มืออยู่นะ เนี่ย คู่มือนี่ พี่น้อง คู่มือ พี่เบนซ์เนี่ย คู่มือนะครับ คู่มือการใช้รถยังอยู่นะครับผม จัดว่าแจ่มเลย เดี๋ยว ไปเบิ้งของเครื่อง ตัวนี้เบรกมือมันสิอยู่พี่อยู่ตรงตีน ใส่ตีนเหยียบเอาเบรกมือนี่ ปุ๊ตัวปลดตัวปลดมันอยู่นี่ ตัวไฟเปิดอยู่นี่บ่คือกันรถยุโรปนะครับพี่น้อง ช่วงล่างปานชี้สร้างหมด นะครับ ในเบื้องของเครื่อง ยกขึ้นเกือบสุดเลยของเครื่อง
เธอดูรถคันนี้ เธอดูรถคันนี้
<laughs>
สุดยอดเลย
โอ้ พวกของแท้ออกนอกเรื่องกันนะ เอา จัดไป โอ้แน่นอนแน่นอน เอาเบิ้งข่าวๆกันเด้อพี่น้องเนี่ย เห็นว่าแจ่มหรอกบ่เคยพ้อกันเลย อยากให้เบิ้งเอาแต่งแนวใด แนวคลาสสิกอ่ะมาของเฮาต่อ <laughs> โอ้พ่อรถงามพ่อรถแปลกไปเด้ผม เอาเถอะ ดึงกันนะ ดึงดึง ดึงดึง พอรถแบกมาได้เดี๋ยวเด้อพี่น้อง ยกฟ้ากระโปรงกันรุ่นนี้มัน พิเศษจังหน่อย อึ๊บ พูดน่ะ ยกได้พูดเดียวตั้งฉากได้เลยฝากระโปรง นี่เครื่องเดิมๆเลยนะพี่น้อง ใส่น้ำมันอย่างเดียว เครื่องเดิมๆนะครับ เครื่องเดิมๆแล่นมาจากขอนแก่นสบายมาก นะครับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้เบิ่ง ชึ่งเดียวติด บ่มีควันบ่มีไอ นี่ เครื่องนิ่มนะครับผมเครื่องพวกนี้มันเครื่องใหญ่ สิดัง วืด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 พัดลมมันใบบักใหญ่นะ พัดลมมัน ใบใหญ่ครับ นะครับ สตาร์ทเครื่องนะครับผม สตาร์ทเครื่องแล้ว นี่สวยงาม นะครับพี่น้อง ได้ใบคมเลย163000หายากสัวสิมีมาได้ก็ อุละอีกโดนเนี่ยมันสูง ว่าเพิ่นมีอยู่3คันเพิ่นเลยให้เอามาปล่อย เบิ่งข้างหลัง ห้องโถง กว้างอันนี้กระเป๋าดอกนี่ ติดจองไว้ เดี๋ยวที่เอาไปส่งนี่แหละ แบตอยู่ข้างหลังนะครับไม่เลยแบตยางอะไร ครบนะครับผม ยางอะไรครบ กว้างขวางครับผม กว้างขวางพูดอะดอกลำโพง เอาติดมา ดังทุ่มๆเหมือนกันแหละ ซ้ำนี่ เอา ซ้ำนี่ก็ถือว่าแจ่มแล้วครับผมพี่น้อง ขอบคุณนะครับผู้ที่ติดตามกันด้วยดีเสมอมานะครับผม มีม่านว่าเนี่ย ม่านกำลังมี ดึงขึ้นได้ แล้วมันเห็นอยู่ลึก มันนะ มันนะ มันบังแดด ข้างหลัง มันนะ เอาลง ครับประมาณนี้ครับผมพี่น้อง สตาร์ทเครื่องแล้ว อันนี้อยู่สมุทรปราการตอนนี้มาส่งเจ้าของ แต่ที่ผิดพลาดประการใดก็สิแจ้งอีกที่หนึ่งนะครับผมขอบคุณนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีไหมลุย <laughs> สวัสดีไหม